สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องจินดาโค้งสุดท้าย น้องจินดาให้เลขสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าเป็นให้ตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องจินดาโค้งสุดท้ายพี่น้อง น้องจินดาโค้งสุดท้าย คือเป็นสภาพนั่นแหละลูก เสื้อผ้าคือเปียก ไปใส่มา
มันแต่หน้า
ไปมาแต่หน้า ไปยังนา ไปยังนา ฮะ ไปหาเห็ดนะไปยัง
ไปหน้า
ไปโรคยา
บอก
ไผแน่ตัวไปพอก็พอแม่ตัวไปนะ
บอก ไปกันนะ
ไปเก็บหอยนะ อืม
บ่ได้ฮอจักโต
น้องจินนาตามโค้งสุดท้ายพี่น้องไปเมื่อเช้าบ่พอเพิ่นพี่น้องเมื่อนี้เป็นอันเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนนะพี่น้องก็เลยเพิ่น เพิ่นก็เลยจะอยู่บ้านพี่น้อง มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นว่าตามโค้งสุดท้ายน้องจินดาหน่อยเลขก็มีเขามีรถพี่น้องก็ตามน้องจินดาให้ได้พี่น้อง ตามโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกกันยายนหกแปด น้องจินดามีเลขไปงวดนี้ วันนี้พี่น้อง น้องจินดาเพิ่นก็มาแต่หน้าพี่น้องเพิ่นไปเก็บหอยอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย มี เอฟ ซี หลายคนก็ไปตามน้องจินดาให้หน่อยพี่น้องบ่รู้ว่าน้องจินดาฝันบ่นอโค้งสุดท้ายพี่น้องฝันบ่ฝันก็ตั้งกล้องก่อนเลยได้พี่น้อง เฮาก็บอกว่าน้องจินดาเพิ่นฝันไปงวดนี้ ฝันไปงวดนี้
ฟัน
นั่นพี่น้องฝันแล้วพี่น้อง ฝันได้จักมือแล้ว
สองมือ
เออฝันมาได้สองมือแล้วโอ้บ่น้องบ่ได้พบพ้อกันเนาะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวมาถามกันว่าน้องจินดาเพิ่นฝันจังไดพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเฮาจะมาถามความฝันเพิ่นว่าฝันจังไดเรา เอฟ ซี ฟังดูลูก
มันมาเด็กน้อยบอกเลขเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์
ฝันว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลขเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เด็กน้อยที่ลาฝันเห็นเนี่ย คนฮู้จักบ่ลูกหรือว่าตายแล้วหรือจังได ฮะ ตายแล้วหรือว่าหรือว่ายังบ่ทันตายหรือจังใดคนฮู้จักบ่ ใหญ่ส่ำใดลูกใหญ่ส่ำใดเด็กน้อยนะ น้อยกว่าอีลาบ่หรือจังใดลูก
น้อยกว่า
เราว่า เอฟ ซี ฟังดูบ่ต้องอายไหมลูกเฮาเป็นนางเอกของช่องเฮาบ่ต้องอายเฮาต้องมั่นใจ เอฟ ซี จะได้มีน้ำหนักแบบอยากลงทุนนำเฮาจังซี่นะ อ้าวพี่น้องน้องจินดาเพิ่นว่าเพิ่นฝันน้อยๆฝันบ่หลายพี่น้องน้องจินดาว่าฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกเลขเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์เด็กน้อยผู้นั้นได้บอกบนบอกลางบ่ลูก
บอก
บอกว่าบอกว่าจังใด มันได้บอกบ่บนหรือล่าง
เก้าหนึ่งล่างเก้าศูนย์บน
อ๋อบอกว่าเก้าหนึ่งล่าง เก้าหนึ่งล่าง เก้าศูนย์นี่บนบ่ลูกเออพี่น้องป้าพี่น้องคือมาดีเนาะพี่น้องบอกบนหลอกหลางพอดีเลย เอฟ ซี จะได้บางคนเพิ่นทุนน้อยเพิ่นก็ซื้อตามที่อีลาบอกไหมลูกเพิ่นก็ซื้อบนซื้อล่างสิเนาะแต่แม่น้องดาก็แนะนำพี่น้อง ก็ซื้อซื้อกลับนำนะพี่น้องซื้อบนซื้อล่างซื้อกลับไปกลับมาพอเลขบ่หลายหางพี่น้องเนาะน้องจินดาเพิ่นก็อายอายกล้องพี่น้องขนาดเพิ่นเข้ากล้องตลอดเพิ่นก็ยังอายพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่สูทเปียกได้พี่น้องนี่คิดดู ว่าถ่ายคลิปแล้วจะสิไปอาบน้ำพี่น้องแม่น้องดาให้ไปอาบน้ำเพิ่นก็บ่ไปพี่น้องเอ้าสรุปน้องจินดาพี่น้องน้องจินดาตามโค้งสุดท้ายน้องจินดาให้มาแล้วเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์พี่น้องเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกเลขพี่น้องเด็กน้อยกับคนธรรมดาคือเฮาพี่น้องยังบ่ทันตายพุ่นนะพี่น้องเพิ่นบอกว่า บอกเก้าหนึ่งล่าง เก้าศูนย์บนพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากับน้องติ่งก็เป็นแค่ แนวทางมาให้ เอฟ ซี พี่น้องมักกะจัดบ่มักกะ เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องก็ขอบคุณน้องติ่งหลายที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องจินดานะคะน้องจินดาเพิ่นกะ เลขเพิ่นก็บ่หลายหางพี่น้องเน้นบนเน้นล่างเพิ่นว่าเก้าหนึ่งล่างเก้าศูนย์บนพี่น้องเอ้าขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องจินดานะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ฟันน้อยๆฟันบ่หลายหางพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำใกล้จะถึงบ้านแม่น้องดาแล้วพี่น้องนี่ น้ำขึ้นพี่น้องฝนตกติดติดต่อกันสามมื้อแล้วพี่น้องพุ่นนะ พูงลงหลองอยู่ นะพี่น้องเอ้ยทางไอ้พุ่นนะ น้ำท่วมเบิดเลยทางพุ่นพี่น้องผูกก้อนเอาไม้แม่น้องดาพุ่นน้องพี่น้อง
แม่
จ๋า แม่น้องดา
ไม่จะ ก่อนมาจะบ่มีนะ
ผู้ ไม่ได้ก้อนเอาไม้ว่าจะไปเบิ่งก้อนเอาไม้เฮาแม่น้ำท่วมก้อนเอาไม้เบิดละ พุ่นนะท่วมแล้วก้อนเอาไม้เฮานะ
รวมแล้วไปเอาบ่ได้ดอกพ่อน่ะ
อ่า ว่าจะพากันไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาแล้วน้ำท่วมเด้ได้ก้อนเอาไม้
แม่จ๋า
จ๋า
ฮะ
อืมพระ พระใหญ่ๆพี่น้องพระใหญ่
ใหญ่
พระใหญ่พี่น้องเบิ่งน้ำเลยพี่น้องน้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องพุ่นเนาะ
อืม
ว่าจะพากันไปเอาหน่อไม้อยู่พูนอยู่ฟากน้ำพี่น้องอยู่ฟากน้ำทางพุ่น
น้ำท่วม
ว่าจะพากันไปเอาน้ำฝั่งนั่นพี่น้องเออพาไปเอาน้ำไปเอาหน่อไม้ฝั่งนั่นพี่น้องบ่มีพุ่นเนาะ ลิบเลยพี่น้องไอ้พุ่นนะ ก็หน่อไม้ น้ำพี่น้องฝนตกสามมื้อพี่น้องน้ำเลยเต็มฝั่งพี่น้องพุ่น สุดยอดพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ
แม่
จ้า น้ำเต็มฝั่งพี่น้องมันจิล้นจะมันจิล้นฝั่งนะพี่น้องเนี่ย ถ้าตกถ้าตกยังบ่หยุดอีกมือสองมือติดติดกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนั้นต้นโพใหญ่พี่น้อง
พี่กายนี่ก็ท่วม
ต้นโพใหญ่บ้านแม่น้องดาพี่น้องมันจะหอดแต่ประมาณนั้นคำว่าท่วมหนักที่สุดก็คือหอดหอดหอด ต้นโพใหญ่พี่น้องเลยนะ แต่บ่เคยท่วมในในบ้านจักเทื่อดอกพี่น้องเกิดมาแม่น้องดาก็บ่เคยเห็นน้ำท่วมมันในบ้านดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นแต่ฮอดกกโพพี่น้องพุ่นนะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปล่อยเป็ดปล่อยหยังลงมา
มีปีหนึ่งน้ำจะท่วมคันหาน
อืม โอ้พี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆพี่น้องนี่ พู เบิ่งเอาน้ำพี่น้องพุ่น เต็มคักเต็มแหน่เต็มฝัง
เปิดปลากระเป็น
พากันเฮือพี่น้องก็จะเอาเฮือมาลงมาแต่ก่อนแม่องดาไปนาพี่น้องแต่ก่อนเนี่ย
เปิดปลากระเป็น ที่แบบที่นี่ปลานานี่นี่
แต่ก่อนช่วงแม่องดาตอนยังหน่อยพี่น้อง ก็ไม่น้อยพี่น้องกำลังเป็นสาวแบบสิบเจ็ดสิบแปดนะพี่น้องนี่ แม่องดาสิได้นั่งเรือพี่น้องนั่งเรือจากฝั่งนี่ไปฝั่งนั่นได้พี่น้องเพราะว่าบ้านแม่องดามันอยู่ฝากน้ำนี่พี่น้องแต่ก่อนมันยังบ่มีทางไปทางอัน ก็จะยังบ่มีทางพากันทางไปแบบแบบฝายพี่น้องต้องผ่านน้ำแบบนี้พี่น้องนี่ต้องขี่เรือแบบนี้พี่น้อง แม่น้องด้าเนี่ยแทบสิบ่ได้มาเลยเวลาดำนาพี่น้องนี่นี่นี่ นี่บรรยากาศพี่น้องผู้น้ำ โอ้สุดหุ
น้ำลายพอก็ออกมาตำรวจวัดบ่ขอ
อืม อืม อืม
น่าจับปูบ่ได้ตัวหนู
บ่
มันมาตามน้ำ
เบิ่งเด้อพี่น้องป้าหมากยังพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่หมากอีหยังเนี่ย หมากฟาง กันนะพี่น้องเบ้อดอกคัก สุดยอดเลยพุ่นนะ
ตอนนี้ชื่อเขาก็บอกว่าเอาได้ของลาย
เอาคือเก้าเด็กหน่อยพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ น้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพู
อืมมีสุดแล้วกูวะ
น้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพูนพู น้ำท่วมหมดเลยโน่นนี่เนาะ ในโน่นนี่โน่นนี่โบราณแม่นางดามาปลูกพริกปลูกหญ้ากระปลูกไอ้แถวนี่พี่น้องนี่ แต่เดี๋ยวนี้ปลูกก็ได้เพราะน้ำท่วมเบิดเลยพี่น้องนี่ ทางไปเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่แม่นางดาจะพาไปเอาหน่อไม้มาแกง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องผู้น้ำ สุดยอดพี่น้องผู้น้ำสุดลูกหูลูกตาเลยเด้อพี่น้อง
ต่อ
ต้องกันใหญ่บ่ทันคนแล้ว
เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่พี่นิวปีนอ่ะ
นี่ เหรอ
แต่ต่อ
แตนตอดพี่นิวอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่เล่น
ผู้พี่น้องผู้ นี่คือก็จะก็มาผูกไว้แบบนี้พี่น้องคุณนะ โอ้
แม่เรือ
สุดลูกหูลูกตามีแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ
เอ
น้ำมันขึ้นแล้วมันมากเนาะ
พี
เวลาน้ำขึ้นพี่น้องนี่แม่แมงดาเวลานั่งเฮือก็มานั่งนี่พี่น้องนี่นั่งตรงนี้ไปข้ามไปฝั่งพูนพี่น้อง